คุยกันเนาะอย่างสบายสบาย รู้สึกมีความปลาบปลื้มปิติดีอกดีใจปลื้มอกปลื้มใจ ที่เห็น พุทธบริษัท นะ พระภิกษุภิกษุณี ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เราท่านทั้งหลาย ยังเหนียวแน่น อยู่ในพระศาสนาของเรา ดังเช่นวันนี้ เราไม่ได้รีบร้อนกลับ ท่านใดรีบร้อนกลับมั่งยกมือสิ <coughs> ไม่มีเออ เพราะฉะนั้นให้พวกเราพนมมือขึ้นทุกคน พนมมือให้เพราะๆด้วย ทุกคน และก็โมทนาสาธุดังๆพร้อมกันสามครั้งให้กับตัวเองด้วย สาธุ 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 อนุโม ทามิ ตามตำนานเล่าว่าเทวดานางฟ้าทั้งหลาย เขาอยากไปสู่สุคติ นะเหล่าเทวดาเหล่านางฟ้าทั้งหลาย เขามุ่งหวังและปรารถนาอยากจะไปเกิดณดินแดนสุคติ แต่พวกเราท่านทั้งหลาย ปรารถนาอยากไปเกิดเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า สุคติของเทวดานางฟ้าเหล่านั้นก็คือ อยากมาเกิดเป็นมนุษย์นี่เอง นี่แหละถึงให้โมทนาสาธุขึ้นพร้อมๆกันดังๆเมื่อสักครู่เพราะพวกเราท่านทั้งหลาย ก็คือมนุษย์ อันประเสริฐ สูงส่ง หาประมาณบอกไม่ได้ที่พวกเราได้มาร่วมทอดกฐินกันวันนี้ เรามองเห็นบุญตัวเองแล้วยัง
วันนี้เนาะ มาทันพอดี มาทันพอดี
ถ้ามองยังไม่เห็น มาพานยังว่างอยู่มาถวาย
จากท่าข้ามมานี่สิบห้ากิโลผมมาทันอ่ะ ครึ่งชั่วโมง
<laughs> จะได้มองเห็นชัดๆยังว่างอยู่ พวกเราท่านทั้งหลาย เมื่อเรามาที่นี่เรามุ่งหวังอะไร เราปรารถนาอะไรกัน หรือว่าไปทำบุญที่ไหนๆนั่นแหละ เราปรารถนาอะไรกัน และสิ่งที่เราปรารถนาเชื่อแน่ๆว่าพวกเราท่านทั้งหลาย คงไม่ปรารถนาให้ตัวเองประสบแต่ความทุกข์โศกโรคภัย เคราะห์เสนียดจังไร อัปมงคลชั่วร้ายเป็นแน่แท้ ทุกรูปทุกนามมาที่นี่ปรารถนาอย่างเดียวกัน คือขอให้ชีวิตมีแต่ลาภยศบุญญา บารมีสรรเสริญ พรั่งพร้อมด้วยอายุวันนะสุขภละ ทรัพย์สินสมบัติเพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองกันทั้งนั้น และสิ่งที่เราปรารถนานั้น ก็ขอให้สำลิดผลแต่โดยง่ายกับพวกเราท่านทั้งหลาย จงทุกรูปทุกนามเถิด
สาธุ สาธุ
อนุโมทามิ